ไหม มาแล้ววะมาแล้ววะ มาแล้วโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกคน มาเจอกับเชฟดาเหมือนเดิมเขาจี้ เฮ็ดเขาจี้ให้กินมาเนี่ย จี้ใส่ไข่เด้อนี่ โอ้ พี่ ไหมแล้วโอ้ ไหมแล้วไหมแล้ว
ตามเลยป่ะส้มตำอ่ะ
จัดมาเลยจัดมาเลย
อืม
โอ้เขาจี้ เขาจี้ลิ แม่นี้เด้อเขาจี้จังวันใหม่จี้เอาจังวันมันใหม่
ครับเอาดีๆเด้อเอาไข่ท่าไหม
เออ เดี๋ยวจังยังมากินหาเบื้องเดี๋ยวจังมากินน้ำกันเด้อ
ทีหลังต้อง
จะข้าว
เออเอาไข่ท่าไหม ไข่
แล้วเดี๋ยวข่อยท่าพอเปลี่ยน มันสุกหรือมั้ง มีแขกมาหา โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ มาจังได้ให้หมาเห่า
ต่างหน้าต่างตากันใหญ่สองคน
ว่า
โอ้ใหม่แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยไม่มีคนกินเหล้าด้วย ตาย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 
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เขาจี เขาจีใส่ไข่สูตรบายเชฟดาดำเบิดเหรอ <laughs> แบบบานๆเฮา อู้ต้องฝ่าวพริกไข่มันใหม่ไป เบิ่ง เอาชิมเบิ่งหน้าวะ
ต่อจากนางเอก ไม่รู้มันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย ก็ดูตามไม่ทันละ ก็ดูต่อจากนางเอกไงขี้เกียจกลับไปดู
เอาหนูไม่ไปดูตอนหนึ่งละ
เอาอ่ะตอนนี้สนุกอยู่ไม่เชื่อไปดูต่อไหม คือเมื่อกี้นั้นนางเอกมา อยู่ตอนที่ที่ที่เขา อยู่หนูอยู่ประมาณสิบเจ็ด
ไอ้เบิ่งกินข้าวไปได้หลายนะ
ตอนที่ที่
อ่า
ทำไมไม่หาไปด้วยแล้ว
มากินข้าวเบิ่งเพื่อ เบิ่งงอเบิ่งงอ มา ต้ม ต้ม ต้มปลา อันนี้ต้มเตรน อันนี้ราบาแรด อันนี้ ส้มตำ อันนี้ผัดหมูปลาอ่าอันนี้เชฟเอง กิน อ้าวเว้ย <coughs> ฮ้อน เอาละเดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อ โอเค